โอ้ยขนมไปเนี่ย
ขนม
ขนมจานไม่ได้กินเลย
ขนมวัด ขนมวัด
ซื้อมา ก็จะใส่ถุงไว้ขาย
บอกว่าใช้ทวิตไปปฏิแข้งแล้ว
ให้มันแข็ง
หาได้ที่กับแข้งแล้ว
บริษัทนะ
เอาไม่ก็ได้ ขันมามัก
บ่ ไปเตือนถามเขาว่า เอ้ามันเป็นจังซี่เอาของวัดบ่นี่ <laughs> ก็จะก็มาตอบ นี่นะ เอาไปเต็งหก
แต่ว่าถุงขยะคือจัง
ฮะ
พูดเอามาเขาเดมือเอา
หลัง
เอานั้นมาหุ่น
แล้ว
เออคอยแน่นเออ
ใส่
กินกันยากเจ้านี่ อะไรนี่
สองเอี่ยวดันให้หน่อยสองใบ อ่ะใส่เพิ่มอีก
มักมักนมนี่ใส่นมครับ
มักนม
เลย
บอกนม
มันรส
มักนม
เนี่ย
รสนมไหม
มองดู
หนูมาใส่
รส
อ๋อ
นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ ผู้หกผู้ต้องหาสองผู้
เออ
สี่ห้าหก
ใส่ใส่เนี่ยใส่เนี่ย
เหลือใส่หกสูง
ตัวใดเนี่ยก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกหาสองอันนะ
เล่นอะไรไปบ้าง
อืม
โอเค
ได้ดูเลย
ใส่สี่หาหก
อืม
คนสวยเล่นอะไรไปบ้าง
สี่หาหกขันเดียวสี่หาหกไปใส่ใส่
หนูเล่นสามสี่สามต่ำสี่ต่ำ
หกสูง
อ๋อแม็กยูก็เต็งห้าห้าสี่
ใส่หกสูงเนาะ
ห้าสามห้าสองสองสามสองเอี่ยวโอ้กู
เอาเปิด
เต็ง
จำได้
หนูเล่น
หลายก็ลืม
ยัง จำได้ยัง
หนูเล่นไม่เยอะหรอกหนูเล่น ไม่ได้เล่นหลายครั้ง
ห้าเอี่ยวเอี่ยวเลยบัดนี้
ได้แต่ติงแต่ดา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 
ไม่ได้อะไรเลยได้แต่เต็งห้า
โอ้คือบ่หาสีเอียววะ
เสียสับจอด ไม่ได้หรอก
นึกว่าจะห้าสองเอี่ยว
เอาเบิ่งออก
เสียเสียแต่เต็งต่ำ
กินเบิดนอกนั้น
มักนมเลย
มันรสนมไหม
ไพ่กับมักเบิดนมผู้ชาย
อืม มากแล้วเนาะใส่นมหลายๆนะครับ หยอดใส่หยอดใส่
กับ
โอ้
กาแฟของสาวทองที่สามมันใจนมได้ มันหก
อืม
กินยากกับเฮียคนรับค่าน้ำกรดกินของเฮีย น้ำกรดสอง
อืม
เปิดเร็ว ขยาวเร็ว
เปิดเร็วเลยไม่ได้เขย่าเหี่ยว
อะไรขายยออยู่เปิดล่ะ
เอากินไหมพี่
เอาไปไว้ไหนนี่นะถุงขยะ
เจ๊ต้องเป็นคนออกมาอีก
เดี๋ยวนี้เราไปไว้ มาไว้นี่
จะใบเนี่ยเจ๊ จะใบกระซ้ำเนาะเออมันเนี่ยยี่สิบใบ
จะใบกับสาวไว้แล้ว มาบัดทีนี้เอาเบอร์ได้ยังนี่เอาไหม
อืม
ไม่เอา
เอาทำไมไม่เอา
ไม่เอาไม่ชอบ
ทำไมไม่สอบ
มันมันราคาแพงไป
เอามาสี่ห้าหก
สาวใบ
สาวไว้
ตำเอียวกับหกสูงนะไปหกสูง
สาวไว้
หาสามมาไหมหาสาม
หาสามก็เอาตัวท่านได้เอา
อืม
บังคับซ้ำ
หาสองเอาไหม
หาสองเอาแล้วเด่นหาต่ำ
สี่
ไม่เอาแล้วเด่นสี่ต่ำ
อ่ะเปิดมาท่าน
โอ้ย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 ตีนจังอีกแล้ว
เปิดแล้วก็พริบตา
อืม
ใจนะงาน
ไม่ก็พริบตา
น่า
ไป
หกสูงยี่สิบสี่ห้าหกยี่สิบ ไอ้ยา
เรียบร้อย
ไปหาเอี่ยวอยู่หรอก
ได้หาเอียวกับหาเอียวตัว
ไม่ได้อะไรเลยตัวนี้
ไปเต็งหา
ไม่แพ้ติ
ของเก๋ดิสิ
ยังของเจ้าของ
ยาของตัวเองเป็นว่า
เอ้า อันนี้เต็งสามเลย
ใช่ดิยังมาทำ
เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวต้องจ่ายยัง
หนึ่งสอง
จ่าย
สี่
สาม
เจ้าของ
ห้าหกยี่สิบหกสูงยี่สิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาใบนี้เจ๊กับซ้อมอีกสี่ใบก็ครบตัวนี้
เจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปสามหมื่น
เหลือแต่หกสูงยี่สิบใบบัดนี้
เงินเจ๊เอง
เจ๊ เอามาขาเจ๊
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อีหยังเออ
หกสูงยี่สิบใบ
นั่นดิ
ยี่สิบใบไหม
ยี่สิบไปจากหมื่นสี่หมื่น
กระจายหกหมื่น
หนึ่งสองสาม
หกหมื่น
เอาอีกสามหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ด
อีกจักหมื่น
แปดเก้าสิบอันนั้น
หนึ่ง
มันจ่ายเท่าไหร่นะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สี่หมื่น
สี่หมื่นกับอีกสองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกเออครบ
อ่ะ เอาฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
หาสี่สาม
เจ็ด
ขอยังคิดพอคำนี้อยู่
เรียนอย่างโหดเลย
เล่นอย่างโหด
อืม
เสียอย่างโหด
ใจ
เจ๊คือหัวแท้เจ๊แม่
ใจก็โหดอีหยังนี่
<laughs> เล่นอย่างโหดเสียอย่างโหดแล้วบัดนี้
ใจเย็นใจเย็นเย็นแต่จะค่อยยัก
ตอนนี้มันจะออกมาสามสามสอง สองสองสาม
ห้าสามสองจีสิแทงหกสามสอง
เจ๊หกสูงยี่สิบใบบ่ นี่ไม่เจ๊
ตำสามเลยเยอะ เอาไปรถเตะตำสามเหลือไว้ยัง
มันมีหมองลง
สี่สองนี่บ่เอา
ที่สองบ่เอา
หนึ่งสอง
อืม
สาม
อืม
ใส่หกสี่สามหกห้าสาม
หกห้าสามหกห้าสามหรือหกสี่สาม
หกห้าสาม
หกห้าสามเนาะเอาเปิดบัดนี้ เดี๋ยวขันมันเหลือดิเหลือบ่
แล้วใส่หกสูง
เหลืออยู่แล้ว เหลือ
ดูหกสูงเนาะ
เหลือเจ็ดใบ
โอเค
สามสาม ได้กู
อ๋อได้สี่สอง
ใส่หกสี่สามก็ดีเดียว
หกสี่ หกห้าสามแม่นบ่
อืม
บ่ถึงเนาะ
อืมเดี๋ยวใส่หกสูง
ได้แต่สี่สอง
ก็นะ
เหลือเจ็ดใบ
ที่สองจงไปอย่างวะ
บ่เอาเดี๋ยวเนาะ บ่อยู่ได้
อันนี้บ่เอาซะเนี่ย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เราคือแล้วหกสูงแล้วยี่สิบใบ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เป็นยี่สิบเจ็ด
เกินเจ็ดใบ นี่กินกิน อันนี้ เท่าไหรเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งหมื่น
ถึงหมื่นบ่เนี่ยเอาเบิ่งดู
ถึง
โอ้โหคือกัน
นับเบิ่ง เจ๊
ถอยลงต่ำหนึ่ง
ถึงบ่ สี่ห้าหกเท่าไหรเนี่ย
สาว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ดินแบบโหด
อันนี้ก็ คอยนับบางหันเศร้าบ่
เก้าใบ
เอาไป อันนี้หกสูง
เก้าเจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดเป็นห้า
เป็นห้าหมื่นสี่
สี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ เอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่สิบสองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบไปหาหมื่นสี่ อันนี้สามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบไป
สองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่สอง
สามหมื่นหนึ่งสอง
ไปเป็นเท่าไหร่ก็เอาคืนแล้ว
เก้าสิบเอาไปครบ เป๊กเป๊ก
อืม
หกสี่สาม
หกสี่สามเนาะ
หาเอียว
อ่ะเดี๋ยว
เต็งหก
ก็คือห้องออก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 แต่ว่าก็ยังยินเขาเราอะ
จังหวะ
พญาติต้นขาพญาติได้นี่
ขาฟันเลย
ง่าย <laughs> อย่าสิว่าเลย
เขาเอิ้นว่าบำรุงอย่า
ทำไมขา
เขาเจ้า
ไปว่าขาเขาสิบ่กิน
อืม
เขาเจ้า เขาเจ้าเอายาบนตัว
ยาบำรุง ยาบำรุง
เอา
อืม
บ่ยังติ
บ่มันอยู่ส่วนๆเดียวกันก็เลยบ่
เอามาตัวนี้ สี่ยาว
อืม
ห้าเอียว
อืม
จักไว้ปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะภาษาเสียหกอย่างนี้มันเต็ม
อย่างละหกใบ อืม
กันไว้ก่อนห้าสาม นี่ก็สามนี่ก็สามเจ้าไม่ทำไมอยู่ไรเงิน
อ่ะเบิ้งบันเปิด
ตัวนี้คือหลังก็แกะก็แกะ
เฉลย
กักกักกัก
เรียบร้
โอ
กัก
อย้เกลี้ยงตับ
ย
ไฟไฟได้ไม่ไฟ
บอแล้ว
แต่แล้วว่ามันเด้ผู้ใด
หายได้แล้วผู้ใดก็แม่นคอยเนี่ยนะ
ว่านึกว่าจะเป็นห้าเป็นสองเว้ย
ผู้ใดกับผู้เขย่าผู้แล้วใด
เออน่าเจเนาะ
สามสี่
อ่ะฟังนะเจ๊
อืมทางป่า
เฮ็ดจังไดเจ๊
ตายเจ้าเฮ็ดเนี่ย
เฮ็ดจังได
เจ้าก็ยาวขางขึ้นมา นี่กันไว้
สังกะ
กันไว้
ต้องการน็อกลงไงอันนี้รถ
อืม
เดี๋ยวนะเพิ่นสิแง้มผาแล้วเพิ่นสิปิดไว้ <laughs> เปิดขึ้นมาบ่ถึก แง้มแล้วก็ปิดไว้
แม่นบ่เจ๊
หืม
เอา ทำนี่นะคะ
เอามาสี่อย่างนะ
ได้ทุนคืนแล้วบ่เจ๊ เพิ่นได้คืนเบิดแล้วเด้
บ่ทันได้เลยเนาะ
บ่นึกว่าได้คืนเบิดแล้ว
ยังทันได้อยู่ ทันได้เจ้าก็เสียตัว
จังหวะ
สี่ต่ำ
กันในจักรเสียตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แปดใบ
กันไว้ก่อน
กันอีกแล้ว
อืมลงไปทั่วทีทั่วแดนเลยเด้อบัด เจ้าลงอหย่างเนี่ยเจ้าจะยักของเจ้าของนะ เห็นลงหาสองกับสามสองแล้วมาลงหกหาบัดนี้ จะลงใส่อีกเนาะบัดลงเอียวตำบัดนี้ข่อยว่า
ประกันไว้หกใบ มันเหลือสองใบใส่ยังไง
<laughs> มักอีหลีแล้วกันลงซะ
มันเหลือป่ะ จะใส่หาสองบางมัน
จากน้ำเจ้าเด้บัดนี้ข่อยจืดน้ำบ่ทันเด้
ใส่ กันไว้ กันอย่างเดียว
เจ้าลงหลายโพด
ใส่ลูกกัน
บ่เอาแม่นบ่บัดนี้
บ่
ออกหาเอียวเอียวสี่เอียวเอียว
น่ะ
เอาหาเอียวป
ห้าเอียว
ไปจังไร
หกหาเอียว
าด
น่ะ
ว้าเพิ่นลงกัน
บัดข่อยลง
จะสิไปใส่
อีหลีว่ะ <laughs> ลง
ข่อย
จะไปใส่บ่ดอก
กันไปทั่วทีทั่วแดน
บัดข่อยลงมาหนึ่งบ่ออกหกหาเอียว
เออถูกแต่ตัวการเจ๊ว่ะ
เออกันไว้
เจ๊ถือตัวกันอีหลีว่ะ
กันไวว่ะสัน
กันทุกตัว
โอ
เอาเต็งหา
้ ลงแม่นแต่ว่ะ
มาอีดีคือหา
เจ๊ไหม หาสองเนี่ยได้ตัวกันอีกสองใบ
อ่ะ
หาเอียว
หนึ่งสอง
สองใบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอาเจ๊โอ้ลงแม่นลงแม่น
กันแม่นเนาะ
อันนี้ก็กันแม่นอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วันหลังว่าเอาแทงแต่ตัวกันเด้อ
เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาไป
ที่จริงมาเต็งหามันบ่มีมันบ่มีเต็งกันเลย มีแต่คนบ่ได้เต็ง เออตกกันนี่แหละ
กันแม่นเนาะ
อันนี้เท่าไหร่
ของเจ๊ฝึกนั่นน่ะ
สองหมื่นละมั้ง
สองหมื่นเหมือนกัน
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ทางนี้แค่สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กันไว้
อย่าหา
เจ็ด
กันไว้
ตัวใส่
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ตัวตั้งใจลงมาถือถือตัวกัน
นะ
นับเบิ้งอันนี้ขาด
มันมันบ่ได้สองดอกก็ดีแล้ว
ขาดทุนแปดพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ
อืม
บ่ได้สองหมื่นก็ว่าดี
หกหาเอียวค่ะนะ
ตั้งกะว่าซั่น
รังเกลือ
นึกว่าสิแม่น นะฟัง
หกเอียวมีบ่
อืมโอ้ย
เกิดอะไร
ได้ได้มาเปิดท่านท่านบ่เปิด
น่ะต้องมีหกเอียวแล้วหนึ่งหัน
ท่านบ่เปิดได้
หยังจะสิลงหยัง
บ่รู้คือกัน
สิใช้สองตำไปสั่นนะ
สองตามยังไง
หกสองเดียวสั่นนะ
ออกสิบเอ็ดบ่ฮะ ออกสิบเอ็ด
เอาสิแทงหาหาเดียว
หกหาหกสี่เอียวนะบ่
ออกสิบเอ็ดไฮโลบ่ฮะ บ่หันออกหกสี่เอียว
อืมมาเอียว
งัดขึ้นมาออกหกหกหาบัดนี้
สาม เอาหกไปใส่อีกค่ะใส่หา
สร้างกะ
อืม
ออกหกสี่เอียวอีกอะ
เนาะอีหลีล่ะ
ตาเนี่ย
อยากสามอยากหกเนาะ
เอาข่อยบ่ได้ลงหกสูงติโอ้โอ้ข่อยติ่งหกเดี๋ยวลืม
เอามาใส่กระดุมอยากเอามาเสียงหกมาพี่
เอาสิยักมาเร็วเอามา
มาใส่นี่
เออมา
เพิ่นลง เจลงตัวใดแน่เจ <laughs> ใครจะได้จื้อซอย
บอกก็จืออยู่
ให้บ่ข่อยเอาที่เหลือกับของเราสินะ ทางสามเลย
ห้าสามอ่ะ
เอียงหันว่างไว้นั้นขอร้อยเอียงนั้น
อืม ตัวนี้บ่เอา บ่ได้
ไม่เป็นตัวยากติ
อืม อยากได้บ่ได้ไปติ่งหา แตงห้าต่ำห้าเอี่ยวจังบ่แทงว่ะ
ก็ลงติล่ะหาเอี่ยวเจ้าก็อยากมาลงอีกติล่ะ
หาเอี่ยว
เออ
นี่นะ นี่เอาแค่นี้
อืมอืม อืมเอาแค่นั้นล่ะ
มาใส่ต่ำเอี่ยว
ใส่ตามเอี่ยวเนาะ
อืม
โอเค อ่ะเปิดไป
อย่าสมีได้หาเอี่ยว <laughs> คิดว่าซื่อๆนี่บ่ได้แทง นั่น
หกหกนะ
หกหก
หกหกสาม
หกหก สาม
เต็งหกสิบใบ
ได้แต่เต็งสาม
แล้วก็หกสูงยี่สิบใบ
นะจ๊ะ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 เจ๊จ๋า
นะจ๊ะเจจ้า
มีหาดิ
บอกว่ามันบ่มีหา
บ่มี
<laughs> หกสูงก็แล้วหกสูงอ่ะ
หา เศร้าใบหาตัวลงหกสูงอยู่แล้ววะมายักให้แล้ววะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
เต็งหกจักใบ
เศร้าใบเจ๊
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ หนึ่งสองอย่าง
หกสูงเศร้าใบ
หนึ่งสองสามสี่
เอาขึ้นมา
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ไปก็มาก็มาก็ไปเดี๋ยวละ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนกันได้อยู่เนาะ
อืม
เพิ่นบ่ได้อย่างเดียว
บ่ได้หยังเต็งสามเพื่อนนั่นแหล้ว
ได้เต็งสาม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เปลี่ยนกันได้เจ๊เจ๊เด้
อันนี้สาวใบ
อืมเท่าใบ
เอาไปตึงสามคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
เก้าสิบเอาไป
เท่าไหร่ละ
สี่สิบใบ
อีกเท่าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่า
หากว่า ซอยอีกสามใบบ่ได้จ่าย
ฟัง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 
อ๋อหกหมื่นแหม่แล้วมันหกหมื่นกับทุนก็ครบแล้วไง
หกหมื่นบ่
ฟังฟัง
ตะกี้ก็จ่ายเต็งหกคนเดียว สิบใบก็ได้สามหมื่น
ฟังฟังสิบอกให้ฟัง
ออกอะไรนะเมื่อกี้
โอ้ยหกหกสามอันนี้ก็ได้
หกหกสาม
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
นี่เด้อ ข่อยสิเรียงให้เบิ่ง สองตาย้อนหลัง มันสิออกอีหยัง
บ่เอาจะดอก
เอ้า สองตาย้อนหลังซุมเจ้าจังบ่ได้ถาม
ไปยาตัวเลี้ยง ตัวเลี้ยง
เจ้าอย่ามาเฮ็ดนำข่อยแม่ลูกให้ลูกข่อยนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ง่ายๆนี่ไหม
ตีมือแปะแปะ
เจ้าก็ลงไปติล่ะข่อยเฮ็ดของข่อย เจ้าลงหยังก็ลงเอาโลด
เต็งไหมเจ๊
อืม
เต็งไหมเต็งยัง
เต็งหก
แก้วไปบ่ยักไป
จ้ะข่อยสิบอกล่วงหน้า บ้านสิออกนั่น เรียบร้อยดี <laughs>
เจ้าดิมึงดู หนูขอลิ้นเด้อ
เอามาหาซองดีกว่า
แน่
มาเต็งหกเนาะ
อืม
สองเอี่ยว
หกสี่สามดู อืม อย่าง
เจ้าเอียงเหรอวะ
สองเอี่ยวตัวเนาะ
สองเอียว
หกสี่สามกันไว้ก่อนสี่สอง
กันอีกแล้ว
นอนละบาทเนี่ย
ไปพอ
เปิดเจ็บเปิดห้า
ไม่มีเด็กนะ
นานหกหกสอง
น่ะ
หกหกสอง
ได้เจอติ
แล้วหกหกสองก็แล้วไป
ได้แต่หกสูงอย่างเดียว
หกสี่สาม กิน กินกินกิน
อุ้ย
แต่หกสี่สองก็ดีเด้อเนาะ
กิน กิน
หกสูงหกสูงเน้นเน้น
ก็ดีแล้วเนาะ สิบหก
แล้วมันจะห้ากับสองมาเต้ห้าก็ออกแต่สองอยู่นั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เสียงก็
ยี่สิบเอ็ดโอ้เจ๊ลงยี่สิบเอ็ดทีเจ๊
อืม
อือ
มันติดกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เปิดสองดอก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มาเอาเงินไปเจ็ด
สองดอก
สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเอาไป
นี่หกสูงเน้นเน้น
หกสูงหนึ่งสอง
อ้าวบ่ได้สิบเอ็ดโมง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปหมดไปมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
ไปเรียนให้ดูอยู่อันนะ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
อยู่บ่อน
เนี่ย
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ไฮที ทีมฮอดบัตรเอ ที เอ็ม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
กดดูได้ ไม่ได้กินเงินหาย
เดี๋ยว